สสสวัสดีวันนี้ก็อยู่กับช่อง DOLAPAGAME นะ วันนี้เราก็ติดคุกอีกแล้วนะฮะ ที่ผมติดคุกเพราะ เพราะผมหน้าม่วงเกินไป อันนี้เป็นรหัสใหม่ด้วยนะฮะ ใครอยาก add ก็ add มาเลยนะ <laughs> ฮากว่ารหัสที่แล้วอีก เออ เนี่ย เรามาติดคุกเพราะเราไปกิน กินยาม่วงของคนอื่น ทำให้เราหน้าม่วง อุ้ย ไปไหนกันอ่ะ กูไม่ไปเลย เฮ้ พ่อตายายเกิด โอ้โห ผมไม่ได้จะสลับทีมเลย มันมีปุ่มให้ต่อยอยู่ ผมไม่รู้ว่าปุ่มไหน อยากเข้าไปอ่ะ อุ้ย เข้าไม่ได้เลยอ่ะ ขอโทษคนป่า ที่จะมาช่วยเรา เพราะเราเป็นหนุ่มนะ แตก ไม่พอใจอะไรก็ยิงอ่ะ เออเฮ้ยทำไมคุณต้องโดน โดนใครไม่โดนมาโดนกูครับผม กูไม่เกี่ยวครับฟู เพราะมึงเล่นเฮียกันเนี่ย อืม อืม โดนฟาด เข้าไปได้นะ กูมีค้อนอ่ะ อืม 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 เออมาจากไหนวะ พวกเดียวกันมายิงกันทำไมวะ เชื่อจริงๆ แต่ไม่จริงก็จริงแต่ถ้าไปถึงไม่จริง โอ้ยยิงเราทำไมเอ้ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยิงกูอีก วินล็อกเกอร์ ต่อยแม่ง ต่อยไม่เป็น เห็นเขาต่อยแต่ต่อยไม่เป็น ประเด็นอยู่ตรงนั้นอ่ะ เรายังไม่เคยเป็นตำรวจเลยนะเดี๋ยว วันนี้เรามาเป็นตำรวจฮะ ไหนวะกดยังไงอ่ะ พี่ก็ผมรอไปกับพี่ กูยังไม่ได้ทำอะไร เฮ้เฮ้ เป็นโจรแล้วเว้ยเอ้ยตำรวจ เป็นโจรซะแล้ว ไปนอนไป โอ้มันเดินยากอ่ะ อ่า โอเคโจรโจรโจร โอ้ยเชี่ยแม่งตาย แม่งยิงแตกเลยนะว่ะ เห็นเขาใช้ปืนลูกซองอ่ะ แถมหมวกด้วย อืม ลูกกระสกวบ โดนเป็นหนึ่งนัดมึงอ่ะ เฮ้ยยิงไม่ออก มันเลียงไงอ่ะ กระสุนมอมอรู้จักเปล่า ไม่ทำหาอะไรได้บ้างเนี่ย มันทำหาอะไรได้บ้างเนี่ย บั๊กเนี่ย ปืนยิงไม่ออกอ่ะ เฮ้ยมันรีแล้ว เอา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 แม่ง มั่วไปหมดแล้ว หายเนี่ย เฮ้ยโดนไม่เป็นไรด้วยมันรู้ล่องหน The hell เดี๋ยวมึงเข้าไปยิงเขาได้ด้วยเหรอ จากปุ่มนะส่งมึงเปียะ เฮ้ย ฮึ มึงอยากไปยิงเขาอีกแม่งตาย หนีรอเฮียอะไร เออเอา กูเผลอไปยิงก็ตาย เหี้ย เออ เอา ยังฆ่ากูได้กับ อืม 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 ยิงซ้ำ หงายเงิบ หงายเงิบรู้จักเปล่าหงายเงิบ หงายเงิบอ่ะ หนีเหรอ มึงกล้าหนีกูเหรอ มึงกล้าหนีกูเหรอ กูถามกล้าหนีกูเหรอ อาสา นี่ไงมึงอ่ะ เดี๋ยวรีเลือดให้น้อง ชายพี่ อ๋ออ๋อไปโดนอะไรมาทำไมเลือดน้อยอ่ะ นี่ดึงกลัวลูกซองใส่หัวเลย อยู่ผิดที่นะ ต้องโดนหนุ่มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลิน ส่วนคนนั้นจะไปไหนอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ คุมตัวมึงอ่ะ ทนไม่ไหวกูยิงเลยนะ กูบอกด้วยทนไม่ไหวกูยิงอ่ะกูทนไม่ไหวกูยิง อย่าคิดว่ากูไม่เห็น <laughs> ยอดตำรวจเอกอะรู้จักเปล่า <coughs> ทำอะไรมา นี่เนี่ย อ๋อยังไม่ได้ทำอะไร เริ่มจะหมดความอดทนละ มึง ใจเย็นอีกแล้วโอ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม่ได้นะหนุ่มทำไม่ได้ ทำใครมึงทำใครให้มึงทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะฆ่ากู ฆ่ามันมันจะฆ่ากู กูจะฆ่ามันมันจะฆ่ากูเป็นไงอ่ะ กูใครมึงเข้า ตรงนี้ใครมึงเข้า ไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจ <laughs> พร้อมจับอะถ้าเดินไปตรงนั้นอีกรอบอะ นี่นะสนี่ อุ้ย เฮ้ย ถือผิดอย่างแล้วเนาะถือผิดของแล้วเนาะ มึงถืออะไรมึงถือมีดอะ โดนกูยิง อุ้ยรถลอยได้ ไอ้เซิร์รถลอยได้ So what you do? เฮ้ยรถลอยได้ จอมโจรนี่หว่า ทนไม่ไหวกูยิงอ่ะ อ๋อ สุดท้ายก็ตายอยู่ดี แอมเสียงได้กลางเป็น ยังไม่ไปกินข้าวเหรอครับ โมโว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  ตลกอ่ะ <laughs> กูยิงเล่นเลย กูไม่พอใจอ่ะ อย่าทำอย่าทำให้ผู้คนคนนี้ไม่พอใจแล้วกัน อ่าไม่พอใจแล้วไม่พอใจไม่พอใจ ไม่พอใจไม่พอใจ ขอโทษครับ ไม่พอใจกูฆ่าอีกหนึ่งคนกูได้เป็นโจรแน่ ไม่พอใจ ไม่ติดอ่ะ เดินอย่างนั้นไม่พอใจ <laughs> ทำอะไรกูก็ไม่พอใจอ่ะตอนเนี้ย ไม่พอใจ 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 เดินแบบนั้นไม่พอใจ <laughs> โคตรนิสัยไม่ดีเลย โอ้ยโอ้ย sigma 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 boy sigma boy นี่หว่าเฮ้ยเลือดเหลือเลือดเหลือนิดเดียว ไอ้แกงรถเกตคนนั้นอยู่ไหน อุ้ย ยิงไม่โดน แม่งน่ะ เฮ้ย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  What the hell Diamond Head นะเนี่ย ยิงแม่ง ไม่พอใจ โคตรเหี้ยเลย ซ้ำศพ เฮ้ย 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 เกิน เกิน เฮ้ย เกิน เฮ้ย โดนยิง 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 อย่าขวางดิ เพเพ เออ มึงก็ใช้ปืน taser ไงมันเลยฆ่าไม่ได้ ที อะไรอ่ะ เอ้า เป็นอะไรตายเนี่ย ผมแล้วที่ไปปืนชาร์จสีฟ้า ยิงเขาอย่างนั้นมันถูกเหรอ ว่าเขายังไม่ทำผิดนะ เฮ้ โดนอะไรยิงตายอ่ะ ยิงตกเก้าอี้ <laughs> กูยิงตกเก้าอี้เลย ไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจ เฮ้เฮ้ กูไม่พอใจ ไอ้สมด้วยไอ้หนี สมด้วย มึงจะฆ่ากูเหรอ มึงคิดว่าหลอกได้ เฮ้ย มึงเหรอ กล้าทำกับกูเหรอ กล้าทำกับกูอีกเหรอ What the hell จับแม่ง จับอะไรไม่รู้เรื่องนี่ยิงอัดตาย อย่าคิดว่ากูไม่เห็นครับ นี่ยิงไปหนึ่งปึ๊ก สั่งสอน เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ มือข้ามแล้วใครเอาคุณออกมา Let's go in Thailand นะไม่มีอาโล เฮ้ยคุณไปยิงเขา ยิงแม่งดิเออเนี่ย โย่ ไปที่เดิมของมึงอ่ะ ผมไม่ได้อ่านนะว่าเขาคุยอะไรกัน
ถ้าไม่กินก๋วยจั๊บแม่กินแล้วนะ
อือฮึ
จั๊บไม่กินใช่ไหม
อือฮึ
ฮะ
อือฮึ
ก๋วยจั๊บกินไหม
เดี๋ยวกิน
ถ้าไม่กินแม่จะกินแล้วนะเดี๋ยวมันจะเสีย
อ่าไม่กินก่อนเลยไม่กินก่อนเลย
มันไม่มีอะไรกินแล้วนะ ตอนเย็นอ่ะ
อุ้ย
อดเลยนะ
โอเคโอเค
หมดแล้วเล่นหัวโทรศัพท์
อู้ ไงอ่ะ นี่นะยิงซ้ำ ก็แต่แห่รถลอยได้ เข้าไปดิ
ถ้าเธอไม่กินฉันกินนะแล้วอย่าง
เออ ก็รู้แล้ว
นะ
เออรู้แล้ว ยามาโตะชิกิโนโยโย ฮู้ เฮ้ยนี่ไงใช้ได้ยัง มันใช้ไม่ได้ ออกคำสั่ง
อ่าอยู่ไหนกันเนี่ย
เขาไม่อยู่กันนั้นหรอ เดี๋ยวเขาให้ใครให้มึงอยู่ตรงนั้น ใจเย็นใจเย็น อย่าคิดโอ๊ย สายลับนั่นไงกูว่าแล้วมันเป็นสายลับ อยู่บนดาดฟ้าว่ะ คิดว่ากูโง่ อย่าคิดว่าอ้ายไม่ฉลาด ครับ รู้ป่ะอยู่ผิดที่แล้วอะ เออเฮ้อ โดนเคลียร์ อืมเลื่อนขั้นไม่ได้ตอนนี้ อุ้ยไม่โดน ยิงมา เอ้าจะออกซะด้วย เข้าไปดิ นอนแล้ว เฮ้ย น้องโคโคนัทเข้ามาทำไม
น้องอะไรนะ
โคโคนัท น้องโคโคนัทเข้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่ายิง เฮ้เฮ้ เออผมว่าคลิปน่าจะจบเพียงแค่นี้แหละ จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว เฮ้เฮ้